ว่าตอนนี้เพื่อนน่าจะเกลียดเราแล้วนะครับทุกคน แบงค์หอบทิปหอบทิป คือ Stonewall Inn นะครับ ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของ Pride Month นะครับทุกคน
ที่อร่อยที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วถ้าใครไปกินแล้วไม่อร่อยเนี่ยก็ให้ไปโทษแบงค์นะครับ
Bethesda Square นะครับ และข้างหลังก็คือ Bethesda Terrace นะครับ แบบว่า top 5 ร้านเนื้อในนิวยอร์กทุกคนจะอร่อยขนาดไหนนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 23 ของการเดินทางแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะครับ ทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ได้เริ่มวันอะไรเลยนะครับ เราก็เลยไปซื้อมื้อเช้าจากหน้าโรงแรมมานะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ มื้อเช้าของเราก็จะประกอบไปด้วยขนมปังไส้แกงกะหรี่นะครับ แล้วก็เลมอนเมอแรงครัวซองนะจากร้านปารีสบาเก็ตนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นมัทฉะชูครีมของร้าน Great Street New York นะครับ ก็ทั้งสองร้านนี้ก็คืออยู่หน้าโรงแรมของเราในคอเรียทาวน์นี่เองนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับทุกคนเราจะไปเจอเพื่อนของเรานะครับที่มาจาก New Jersey นะครับ1คนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นใครแล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับรอติดตามรับชมกันนะครับ ก็เนื่องจากว่าตอนนี้กำลังจะสายแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีบกินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไม่ทันนัดแล้วจะโดนด่าได้นะครับ
เพื่อนของเรานะครับ นัดเราไว้ตอนบ่าย 2นะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบ่าย 2 11 นาทีนะครับ เราเพิ่งออกมาจาก metro นะครับทุกคน เราก็จะต้องรีบเดินไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนน่าจะเกลียดเราแล้วนะครับทุกคน นี่เราเจอเพื่อนแล้วทุกคน แบงค์หอบทิปหอบทิป จากตรง Chelsea Market นะครับ เราก็เดินมาแค่ประมาณ 30 59แล้วครับทุกคนเราก็จะมาถึง Little Island ที่เป็นที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่าเป็นยังไง
ก็เนื่องจากไม่ได้จองเอาไว้นะครับเราก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ก็จะพามาดูข้างนอกกันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันมาใหม่เนาะ
เมื่อกี้ฝนตกนะครับทุกคนเราก็เลยเดินมาหลบฝนใน Starbuck นะครับสาขาเชลซีซึ่งอลังการมากนะครับทุกคนมันแบบใหญ่โตมาก
ภายในสาขาเชลซีนะครับก็จะมีตั้งโชว์เป็นเครื่องทำกาแฟขนาดมหึมาอยู่ตรงกลางสาขาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คนที่มาสาขานี้ก็คือเยอะมากนะครับ ถ้าใครจะตามมาก็แนะนำว่าอาจจะไม่มีที่นั่งได้นะครับ
อันนี้คือ Stonewall
Stonewall คือในนี้เหรอ
ใช่ ต้องเดินเข้าไปถึง
คือ Stonewall Inn นะครับที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของ Pride Month นะครับทุกคนตอนนี้ก็เนื่องจากเป็น Pride Month เขาก็มาเฉลิมฉลองกันอยู่ในสวนด้านหน้านี้นะครับ ฝนก็ตกหนักมากนะครับแผนของเราก็คือเรียกว่า พังไปหลายอันแล้วนะครับทุกคน เราก็จะ เดินมั่วๆไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะเหลืออันไหนให้ทำได้บ้างนะครับ
คิดไม่ออกว่าจะไปไหนดีในช่วงฝนตกแบบนี้ก็เอาเป็นว่าขอหาอะไรรองท้องก่อนนะครับ พิซซ่าที่นี่ก็คือใหญ่กว่า1ฝ่ามืออีกนะครับ ซึ่งร้านอาร์ติโชกพิซซ่านี้นะครับก็เป็นร้านโปรดของแบงค์นะ แล้วก็แบงค์บอกว่าพิซซ่าที่นิวยอร์กเนี่ยเป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วถ้าใครไปกินแล้วไม่อร่อยเนี่ยก็ให้ไปโทษแบงค์นะครับ
นี่อันนี้ก็จะเป็นร้านไอติมชื่อบาลูเวนนะครับทุกคนซึ่งขายไอติมเวแกนนะครับ เป็นไอติมอร่อยเหมือนกันนะครับทุกคน แนะนำโดยแบงค์อีกแล้ว ไม่รู้อร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปลองชิม
สวนสาธารณะแห่งนี้ก็คือ Washington Square Park นะครับ เป็นสวนโปรดของแบงค์เลยนะ แบงค์บอกว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีคนมาร้องเพลง มีนักศึกษามาเดินเล่นกันนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมารีวิวพิซซ่าที่แบงค์บอกว่าอร่อยที่สุดในนิวยอร์กกับพิซซ่าอาร์ติโชกนะครับ นี่แล้วก็วิวของเราก็คือสวยแบบนี้เลยนะครับ
ก็คือรสชาติพิซซ่าที่นี่ก็คือ เหมือนที่ไทย <laughs> นั่นเองแบงค์บอกผิดหวัง
และย่านที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับก็คือ Noho หรือ North of Houston Street นั่นเอง ที่ย่านนี้ก็จะมีร้านคุกกี้ชื่อดังชื่อว่า Levain นะครับ นี่ดูจากในร้านคือคนต่อแถวรอกันเต็มเลยนะครับ ก็เนื่องจากว่าเรากินทั้งวันจนเราอิ่มหมดแล้วนะ เราจะพามาดูเมนูเฉยๆนะครับ เดินมาอีกแป๊บนึงก็จะเป็นสถานีใจกลางนิวยอร์กนะครับ Grand Central Terminal ซึ่งที่นี่เนี่ยก็คือใหญ่โตโอ่อ่าแล้วก็ตกแต่งได้สวยอลังการมากเลยนะครับ ก็จะเป็นทั้งสีทองติดไฟดวงโตๆแบบนี้ แล้วก็นี่จะเห็นว่าคนเดินกันขวักไขว่นะครับ แล้วก็ที่ฝั่งนู้นจะมี Apple Store ด้วยนะ
แล้วก็จะเดินขึ้นไปยัง Central Park กันนะครับ แล้วก็จะอาจจะผ่านตรง Public Library กันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น Oyster Bar นะครับทุกคนที่อยู่ใต้ Grand Station แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่นะครับก็เลยไม่ได้กินเนาะ New York Public Library นะครับ
เพราะว่าช่วงที่ไปยังเป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดยังระบาดหนักนะครับ เขาก็เลยยังปิดอยู่ เราก็เลยไม่ได้เข้าไป ใครมาก็อย่าลืมมาดูกันนะ
เราก็มาถึง จุดที่เป็นเหมือนแบบฉากถ่ายทำหนังหลายเรื่องมากนะครับ Bethesda Square นะครับ แล้วข้างหลังก็คือ Bethesda Terrace นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับคนก็คือจะมาแบบพักผ่อนหย่อนใจมาเดินเล่นกันนะครับทุกคนนั่งชมวิวทิวทัศน์รอบๆเมืองแบบอยู่ในความเขียวๆขจี แล้วก็กินปิกนิกอะไรกันประมาณนี้นะครับ
ตรงนี้นะครับมีชื่อว่า Belvedere Castle นะครับทุกคนไม่มั่นใจว่าอ่านยังไงเหมือนกันนะครับ ซึ่ง Belvedere นะครับเป็นภาษาอิตาเลียนแปลว่าจุดชมวิวที่สวยงามนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสวยสมชื่อจริงๆนะครับสำหรับจุดชมวิวนี้เนาะ ใน Central Park จริงๆแล้วมีสวนสัตว์ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ข้างหน้าก็จะมีเป็นตัวแรคคูนด้วยนะ แล้วก็ตรงไกลๆตรงนั้นนะครับ จะมีเป็นหิ่งห้อยอยู่ด้วยนะครับ สวยงามมากเลยนะเนี่ยดูสิ มันจะบินเป็นแบบตัวเล็กๆ อยู่เหมือนเป็นดาวเต็มฟ้าไปหมดเลยนะครับ และอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปแลนด์มาร์คที่ห้ามพลาดแถวบริเวณ gabstow bridge นะครับ ก็คือก้อนหินก้อนนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถถ่ายรูปตัวเราคู่กับเมืองนิวยอร์กได้สวยมากๆเลยนะครับ
เราอยู่กันที่ Quality Meat นะครับ หน้า Central Park นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่าโทมาฮอคของที่นี่เนี่ยที่ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกกันว่าอร่อยมากนะครับทุกคนเป็นแบบว่า top 5 ร้านเนื้อในนิวยอร์กนะครับทุกคนจะอร่อยขนาดไหนนะครับ อันนี้มันอร่อยหอมจริงทุกคนไม่รู้เขาไปย่างกับอะไรแต่ว่า คือกลิ่นมันดีมากเลยอะ แล้วก็ เรามีเป็น ทรัฟเฟิลนะครับ butter เดี๋ยวเราจะมาชิมกันด้วยว่าจิ้มแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ทรัฟเฟิลก็กลิ่นหอมมากครับทุกคนอร่อยอ่ะ อันนี้แนะนำจริงๆ
สำหรับทริปนิวยอร์กวันนี้เราก็จะจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย